I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านโดยเฉพาะ แฟนๆของทีม ฟุตบอลสังวิทย์เด็กล่าฝันนะครับ วันนี้กับผมครูอภินันท์ ยูทูบเบอร์เจ้าของช่องครูนัน Channel ซึ่งปกติแล้วสอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าวันนี้คั่นเวลานำท่านมาพบกับคลิปการยิงจุดโทษนะครับของทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันซึ่งลูกชายของกระผมคือน้องแฟ้มพิชาชาญนำศรีใหม่นะครับสังกัดอยู่ วันนั้นเป็นรายการฟุตบอล เจ็ดคนนะครับสนามหญ้าเทียมที่ สนามยูโรสเตเดียมนะครับคลองน้อยสุราษฎร์ธานีเป็นการแข่งขัน ในรอบสี่ทีมสุดท้ายหรือว่ารอบรองชนะเลิศนะครับ แล้วก็ ทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันก็ทะลุเข้าไปในรอบรองชนะเลิศแล้วก็ไป เสมอกันในเวลานะครับกับทีมบ้านทุ่ง หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ตัดสินกันด้วยการ ยิงจุดโทษนะครับอ๋อในการชิงที่สามนะครับโทษทีนะครับในการชิงที่สาม เพราะว่าในรอบรองชนะเลิศนั้นได้ไปแพ้ให้กับทีมเอ็มเดนนะครับนะก็อดเข้าชิงก็เลยมาชิงที่สามกันกับทีมบ้านทุ่งนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ก็เลยมาดูคลิปการยิงจุดโทษกันนะครับของทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันกับทีมบ้านทุ่งเพื่อชิงที่สามและที่สี่กันนะครับ ฟุตบอลเจ็ดคนวันนั้นนะครับในรอบแรกเราก็ชนะทีมสายทานมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็แมตช์ที่สองก็เสมอกับทีม โรงเรียนเทพมิตรศึกษานะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เข้ารอบสองนะครับนะมา เจอกันกับ <coughs> ทีมจุฬาสามแปดนะครับก็คือรอบแปดทีมสุดท้ายเราก็ชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้เข้าไปสู่รอบสี่ทีมนะครับหรือรอบรองชนะเลิศ วันนั้นผู้เล่นของเรานะครับเขากำหนดอายุสิบเอ็ดปีนะครับนะคือเกิด ไม่ให้เกินสองพันห้าร้อยห้าสิบสามก็คือเกิดสองพันห้าร้อยห้าสิบสองไม่ได้นะครับ แต่สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ก็มีเพราะฉะนั้นผู้เล่นของเราทั้งหมดสิบสองคนเนี่ยมีผู้เล่นที่เกิดสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองคนนะครับ ก็คือน้องเพชร อ่า อ่ามันมีเพชรสองคนนะครับน้องเพชรที่ใส่เสื้อสีม่วงนะครับนะเกิดสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่กับ น้องเติ้ลนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นอกนั้นเกิดสองพันห้าร้อยห้าสิบสามหมดเลยนะครับก็มีน้องมาร์คน้องแฟมน้องฟิโน่น้องต้นไม้น้องกาย น้องแดเนียนน้องต้นกล้าน้องพอเพียงน้องซิวนะครับแล้วก็น้องเพชรอีกคนหนึ่ง ที่เกิดสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับอ่ะเรามาดูคลิปการยิงจุดโทษกันเลยดีกว่าครับผม วันนั้นนะครับกำหนดการยิงจุดโทษไว้ว่าสามผู้เล่นนะครับ แรกถ้ายิงฝ่ายไหนยิงไม่เข้าก็จะแพ้ไปเลยนะครับแต่ถ้ายิงเข้าหมดทั้งสามคนก็บรรทุกยิงก่อนนะครับบรรทุกยิงเลยครับเข้าไปแล้วครับนะ ก็บรรทุกคนแรกยิงก่อนไม่พลาดนะครับนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ คนแรกของทีมสังวิทย์นะครับที่จะรับหน้าที่คือน้องฟีโน่นะครับนำลูกมาวาง ถอยหลังไปแล้วก็ ซัดเต็มข้อนะครับทางมุมด้านขวามือในประตูไม่สามารถรับได้เรามาดูภาพรีเพลย์กันนะครับนะ ก็ทำให้สังวิทย์เด็กล่าฝันตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งน้องฟีโน่ซัดเต็มข้อเลยนะครับนะ แล้วก็ ตรงเข้าไปในประตูไม่สามารถทะยานรับได้นะครับเพราะลูกลูกพุ่งแรงมาก หลังจากนั้นก็ทีมบ้านทุ่งอีกนะครับเป็นคนยิงคนที่สองนะครับ เรามาชมบ้านทุ่งเป็นฝ่ายยิงคนที่สองกันนะครับนะชุดสีเขียวในประตูก็น้อง น้องซิลนะครับของสังวิทย์ยิงเข้าไปนะครับแสกหน้าเข้าไปเลย ก่อนขึ้นนำนะครับสองประตูต่อหนึ่ง ของเราใส่ชุดสีม่วงนะครับคนที่สองก็คือน้องแฟ้มลูกชายผมเองนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ยิงประตูนะครับจุดโทษ ก็ แปเข้าไปนะครับทางมุมด้านขวามือนะครับเรามาดูภาพรีเพลย์กันนะครับนะ น้องแฟ้มก็ ซอยเท้านะครับแล้วก็ แปนะครับ ไปทางมุมด้านขวามือครูนันนี่ก็ตกใจนะครับเพราะว่าครั้งล่าสุดนั้น <laughs> น้องแฟ้มยิงไม่เข้านะครับนะครั้งนี้ก็แปนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะเบาไปนิดหนึ่งนะครับกลัวเหมือนกันเนี่ยในประตูก็พุ่งถูกทางนะครับนะ แต่ว่าโอเคไม่ถึงก็เลยเข้าไปทำให้สังเวชตามมาตีเสมอสองประตูต่อสองนะครับ คนที่สามของทีมบ้านทุ่งนะครับ ซึ่งใส่ชุดสีเขียว ทีนี้ให้น้องแฟ้มนะครับรับหน้าที่เป็นนายประตูให้สังวิทย์นะครับนะแทนน้องซิว บ้านทุ่ง สับทีไกลทีเดียวก็เล่นทางนะครับน้องแฟ้มไม่กระดิกเลยนะครับก็เข้าไปนำขึ้นนำสามต่อสองนะครับต่อไปคนที่สามของเราคือน้องไดเนียนนะครับ น้องไดเนียนซับสับเต็มข้อเท้านะครับชนคานด้านในแล้วก็กระเด้งเข้าแหมทำเอาใจหายใจคว่ำเหมือนกันนะครับนะนึกว่าข้ามคานไปแล้ว แต่ซัดเต็มข้อแรงดีนะครับนะ ทำให้เข้าไปเลยดูภาพรีเพลย์นะครับนะ โดนคานนะครับ แล้วก็ดีนะครับโดนคานข้างล่างแล้วก็กระเด้งเข้าไป อย่างสุดสวยงามพระรามแปดเลยนะครับ อ่ะทำให้ตีเสมอนะครับสามสาม คนที่สี่ของบ้านทุ่งนะครับ ก็ อ่าครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ทำภาพรีเพลย์ของทีมบ้านทุ่งนะครับนะคือต้องการเพราะผมนี่สังกัดทีมสังขวิทย์นะครับก็เลยเชียร์ของเองหน่อยก็ขอดูเบอร์นะครับกรรมการดูเบอร์ ทีมบ้านทุ่งนะครับ ซัดนะครับนะน้องแฟ้มก็พุ่งผิดทางอีกนะครับนะน้องแฟ้มทำหน้าที่เป็นนายประตูเช่นเคยนะครับให้สังขวิทย์เด็กล่าฝัน ต่อไปนะครับน้องต้นกล้านะครับมาเป็นคนที่สี่ ให้สังขวิทย์ก็ซัดไปเสียบมุมด้านด้านขวาด้านด้านซ้ายนะครับนะอย่างสดสวยเหมือนกันนะครับแปรนะครับนะดูภาพรีเพลย์กัน น้องต้นกล้าก็แปรอย่างสวยเลยนะครับคล้ายๆกับน้องแฟ้มเลยแปรนะครับไม่ได้ซัดด้วยข้อเท้า แปรนี่มันจะแน่นอนกว่าแต่ว่าลูกมันจะค่อนข้างเบากว่าซัดด้วยหลังเท้านะครับนะแต่ว่าเข้า สามเหลี่ยมมุมซ้ายนะครับในประตูโดดไม่ถึงทำให้สังขวิทย์เด็กล่าฝันตามตีเสมอนะครับสี่ประตูต่อสี่ ทีนี้บ้านทุ่งคนที่ห้าแล้วนะครับต้องยิงกันจนครบเจ็ดคนนะครับนะว่าไม่ใช่ครบเจ็ดคนยิงกันถ้าฝ่ายไหนยิงไม่เข้าก็ต่อไปนี้ก็แพ้เลยนะครับบ้านทุ่งยิงเข้าไปอีกแล้วนะครับแต่น้องซิล ทำหน้าที่ในประตูนะครับสลับกันกับน้องแฟ้ม ทีนี้เรามาดูคนที่ห้าของสังขวิทย์เรานะครับว่าจะตามตีเสมอหรือเปล่า ซึ่งตอนนี้บ้านทุ่งนำไปแล้วห้าต่อสี่นะครับน้องกายรับหน้าที่ให้สังขวิทย์แล้วก็ซัดไปชนเสาประตูนะครับนะลงมาดูภาพรีเพลย์กันอีกทีนะครับน้องกายซึ่งถนัดเท้าซ้ายนะครับ ก็ซัดเต็มหลังเท้าเหมือนกันนะครับนะถ้าไม่ ติดเสาประตูนะครับรับรองเข้าแน่นอนนะครับ โดนเสาประตูนะครับนะ หรือว่านายประตูปัดไปโดนเสาก็ไม่รู้นะครับนะไกลนิดหนึ่งคุณครูก็ต้องขอไปด้วยนะครับมองภาพไม่ชัดก็คิดว่าน่าจะชนเสาก็เลยทำให้ทีมบ้านทุ่งนะครับชนะทีมสังเวชเด็กล่าฝันไป ห้าประตูต่อสี่นะครับหลังจากที่เสมอกันในเวลาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแย่งอันดับสาม
I know you told your friend you're not okay. And tell me.